ที่เฮาแล้วแม่เตยเอ้ย ที่แม่นเบิดเด้อแม่เอ้ย สุดยอดเลยครับบาดนี้
เอ้า
พ่อเตยว่าแต่เห็ดรอบก่อนเนี่ยมาอีกไกลครับผม เห็ดฝนห้ำครับผม
ยอดเลย
ป๊าด สุดยอดครับผม เก็บมาแม่เตย เก็บมา เอามีบางแล้ว
ปลูกแล้วเข้ามาเลย บ่คิดว่าสิ
ปีนมันพอดีแกงบ่
พอดี พอดี
แม่น ฝนห้ำเพิ่นครับผม ฝนห้ำเมื่อคืน เจ้า เจ้า แม่เตย เจ้า เจ้า เอา มีโอกาสขอนมาแม่เตยเก็บมา
โอ้ย พี่ เก็บอยู่นี่
แม่เตยเก็บอยู่ ขอนแม่เตยเห็นอยู่ข้างหลัง พ่อเตยแฮงคักเด้อพี่น้อง
เลยทางนี้
เดี๋ยวสิไปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ขอนกำลังเปียกพี่น้อง ออกฮอดขอนจะหลั่นบานนี่ ขอนแม่เตยคือคักแท้ครับผม
ถือว่าสุดยอดเลยเด้อพี่น้อง
สุดยอดครับผม
โอ้ย ดอกเนาะพ่อเตย
อ้าว
อันซ่อนดอก
แม่น อันซ่อนก็เป็นที่ อู้ย พอดีแกงเลยพี่น้องเอ้ย บาน
สวัสดีค่ะ เอฟซีนักล่าเห็ดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2568 พี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก มื้อนี้ก็พานำเห็ดขอนเห็ดบดคือเก่าเนาะพ่อเตย พิกัดไสเฮา
สวัสดีครับผม เอฟซีนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับผม มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาบ้านหนองเม็กคือเก่าครับผม พานำเบิ่งเห็ดอีกครับ มื้อนี้นำเบิ่งเห็ดบดเห็ดขอนคือเก่า เมื่อวานอยู่โซนลุ่มครับผม มื้อนี้ขึ้นเทิงครับผม ไม่ ขอนแรกแห้งหมานครับผม มาเห็นแล้วล่ะครับนี่ครับผม กำลังงามๆ สวยๆ เลยผลแม่เตยย่างนำเลยครับผม เอ้ย
งามเลยเนาะ
กำลังแตกขอนครับผม ตุปุติปิ
เมื่อวานนี่ก็เก็บอยู่โซนลุ่มเนาะ
แม่น อ้าว แม่เตยเก็บ แม่เตยบานนี่ เมื่อวานเอาอยู่โซนลุ่มครับผม มื้อนี้ขึ้นเทิงมาเบิ่งครับผม จะหมานบ่ครับ
เมื่อวานนี้อยู่ขอนสี่
แม่น มื้อนี้ขึ้นขอนแค้นหินครับผม เอฟซีผู้ที่เบิ่งพ่อเตย ติดตามพ่อเตย คือสิฮู้อยู่ครับ ขอนนี่สูงแฮง ว่าอยู่ขอนใดกับเพิ่นก็คือจะฮู้อยู่ครับผม หาเก็บ เก็บแม่เตย เพิ่นทางหลังคือบ่เอา เพราะเป็นปากปิง
โอ้ย แนมบ่เห็นเนาะ
หาเก็บ เก็บ ลุ้นเบิ่งครับผมกับพ่อเตยแม่เตย
มื้อที่สองพี่น้อง
มื้อที่สอง เมื่อวานก็หมานครับผม ได้สองตาพุ่นล่ะครับผม รวมๆ กันแล้วก็สิสองตา ใส่กระเป๋าบ่ได้เตรียมของมาครับผม มาเสิร์ฟๆ เก็บมาแม่เตย
เมื่อวานนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อยู่บ้านไฟดับ ตอบคอมเมนต์บ่ทันเมื่อวานนี่
แม่น
ไฟดับตั้งแต่บ่าย ประมาณ 3 โมง 4 โมงแลงพี้ละพี่น้อง จักมาจักทุ่มจักยามเมื่อคืนนี่ บ่ได้ตอบคอมเมนต์เลย ขอ
เก็บแม่เตยเก็บ
มื้อนี้เตรียมมาสองตาอยู่ สิหมานบ่พี่น้อง
ตัวที่เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาแม่เตย เพิ่นกำลังแตกครับผม
กำลังเนาะ
แม่น กำลังแตกพี่น้องเอ้ย
เอาดอกเอาได้
เอาตัวใดเอาได้ก็เอาครับผม โอ้ย ขอนผมก็ อุ้ย ขอนผมกำลังแตกไปเถอะ
กำลังออกมา เก็บเล็กผสมหน่อยซะก่อน
ไปเรื่อยๆแล้วครับ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
พ่อใหญ่ให้หมานกะบ่แน่เด้เนาะ ขอนบินก็เป็นเด้ คือมื้อวาน <laughs> มื้อวานเบิดสภาพ เบิดแฮง ผัดมันยังมาหมานบัดสุดท้ายเนาะ
แม่น เตะไปขอนหนึ่ง พอเตะมาขอนหนึ่ง โอ้ย ดอกเพิ่นครับผม งามๆครับผม สวยๆเลยครับ สองดอกไปเตะ
เอาเก็บเล็กผสมหน่อยไปก่อน แม่น พี่น้องมื้อนี้ คาดเดาบ่ถืกเนาะพ่อเตย
แม่น
เอาสิหมานบ่มื้อนี้
ยาวไม่เตยยาว
เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะ
แม่น มื้อนี้ ลุ้นเบิ่งว่าจะได้ส่ำใดเนาะครับ มื้อวานเอามาตาหนึ่ง มื้อนี้เอามาสองตาครับผม
สิพ้อขอนบินบ่มื้อนี้ แม่น มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง
ฝนห้ำเพิ่นมื้อคืนเนาะ
มื้อนี้ก็เก็บเล็กผสมหน่อยไปก่อน
แม่น เอาไต่ขึ้นมาแม่เตย ไต่ขึ้นมา ของหน่อยเฮาต้องสู้เอานี่ มา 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 มาบุก ระวังกระตาขวมเด้อ กระตาตัวหนึ่งก็บ่วางไว้ก่อนเด้อครับผม
ไปยากเนาะ
ระวังมื่นเด้อเฮ้ย มันฝนตกใหม่ เอ้า เก็บบอกเป็นแม่เตย พ่อเตยก็เสียวคือกันล่ะครับผม
น้ำกับพ่อน้ำบัด โอ้ย
เก็บ เก็บแม่เตยเก็บ จ้องเอาละเว้ย จับไว้
มันบ่มีหม่องยืน คันบ่ขึ้นก็เก็บบ่ได้
แม่น
ทางพี้ก็หลายดอกอยู่เด้อ
โอ้ย มีหลายดอกอยู่เด้ เอา พ่อเตยก็ย่านมื่นคือกันล่ะ ลงไปพุ่นแม่เตย มาคอยเด้อเฒ่า
น้ำกับพ่อน้ำ
แม่น หากินหายากครับผม เอา แม่เตยบุกขนาดครับผม เอา ลุยเท้าลุย
อุ้ย
แน่ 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 แน่
ลำบาก ลำบากพี่น้อง ความลำบาก
แม่น แต่ว่าหั่น คันได้ก็คุ้มค่าครับผม แต่ว่าอาจจะออกบ่หนาคือเห็ดหนาวเนาะ
แม่น ออกบ่หนาก็สิออกไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
เบิ่ง ถ้าลุ้นเบิ่งกระตาพ่อเตยสิได้ส่ำใดครับผม เจ้าแม่เตยพอดีแกงเลยพี่น้อง
เป็นเห็ดเล็มบ่พี่น้องมื้อนี้
อุ้ย
ยามใด
ว่าเห็ดเล็มมันก็แม่น ไปเรื่อยๆครับผม กำลังออกครับผม
แม่น
เก็บแม่เตยเก็บ
ดอกงามอยู่เนาะ อ่ะ ขอก่อน
อย่าเพิ่งลุ้นความหนาเด้อพี่น้อง ลุ้นว่าพ่อเตยจะเต็มตาบ่ครับผม
ออกยายเลยเนาะ
แม่น ออกไปเรื่อยๆครับผม โอ้ สุดพุ่นเลย
สุดขอนแต่ว่า
สุดขอนแต่ว่าบ่ทันหนาครับผม ลุ้นไปกับพ่อเตยแม่เตยครับผม ว่าจะเต็มตาบ่ครับ
ได้มาแน่แล้ว
ขอนกำลังเปียกพี่น้องออกฮอดขอนจะหลั่นบาน
ดอกงามเนาะ ดอกงามแห้ง
แม่น
เขาปลาโกแค้นหินมานี่
<coughs> ก็ไปเด้อครับผม อ้าวรุ่นใช่ล่ะเจอพ่อแล้วบ่แม่เตยอ้าวมันหมานครับผม
หมองละดอกสองดอก
จ้าแม่เตย
ดอกสวยๆเลย
เห็ดเล่มครับผม เห็ดฝนใหม่
แต่ว่าก็ยังงามพอดีแกงเนาะ
แม่น
มื้อนี้มาไกลแน่พี่น้อง หมู่บ้าน
พาพี่พาน้องหาเลาะ ไปเรื่อยๆครับเอาเลยปากปิงแม่เตย
เพิ่นดอกว่าใหญ่ดอกแม่ละปล่อยไว้ก็ได้
แม่น เห็ดหน้าฝน
เฮ็ดหน้าฝน
มันคือหนาวเลยครับผม
พูดอีพ่อเตยออกให้เหงาเพิ่น สวยๆเลย
แม่น
พอดีแกงเลย
แม่นไปเลาะไปเรื่อยๆครับมองละเล็กละน้อยครับผม
ฮะ เอา
อย่าลุ่นความหนาเด้อพี่น้องมื้อนี้ลุ่นว่าพ่อเต้ยจะได้เต็มตาบ่
<laughs>
เพราะว่าเห็ดฝนใหม่ครับผม
แม่น
ที่เฮาแล้วแม่เต้ยเอ้ย แม่นเบิดได้แม่
คือคักมันเนี่ย
สุดยอดเลยครับบานนี่
เอ้า
พ่อเต้ยบาดเห็ดรอบก่อนเนี่ยไม่ไกลครับผม เห็ดฝนห้ำครับผม
สุดยอดเลย
ปาดสุดยอดครับผม
ฮะ
เจ็บมาแม่เต้ยเจ็บมาเอามีบางแล้ว
ฟุกแล้วเข้ามัน บ่คิดว่าสิได้
ปีนมังพอดีแกงบ่
พอดีพอดี
แมนฝนห้ำเพิ่นครับผมฝนห้ำขึ้นเจ้าเจ้าแม่เต้ยเจ้าเจ้า
ดีแกง โอ้ย
เอามีโอกาสขอนบินแล้วนี่
<laughs>
จัดไปครับผม
ดอกใหญ่ดีแฮะมีโอกาสสิเต็มตาแล้วล่ะบัดนี้
เอามันหมานครับผม
<laughs> เล่มมาหมองละดอกสองดอกสามดอก
แม่นโอ้สุดยอดครับผม
พอดีแกงพี่น้อง ผู้เพิ่นมักซุปอ่อนๆก็
โอ้สุบบ่สุบแล้วพอเตะแกงทางเดียวเลยกันเลย
ซุปอ่อนแล้วผู้เพิ่นมักก็พอดี
นี่ตัวเพิ่นพอดีสุบนี่
<laughs>
ปลายขาวพี่น้อง
ปลายขาว แกงก็ได้พอเตย
นี่ได้คือกันละไป ลุยไปเรื่อยแม่เต้ยโอ้ยสุดขอนได้อพี่น้อง
สุดคอนเลย
ถึงจะบ่หนาแต่ก็ปลื้มแล้วครับผม
ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
แม่น
คันเพิ่นใหญ่ให้มันบ่ยากเด้
เพราะว่าเฮ็ดฝนครับผม แม่น โอ้ยแม่เต้ย พื้นที่ของแม่เต้ยละบาน
อุ้ยงามแฮง
งามงามครับผม
เด้ เพิ่นติดขึ้นมานำ มีหวังแล้วพี่น้องมีหวังแล้ว
ยาวๆ แม่เต้ยยาว
อ้าว
เอาสายตา เอา ขอนนี่เกือบเต็มตาพี่น้อง ลุยครับผม มา มาแม่เต้ย ปุ้ย ดอก
ดอกงามๆ เลย
แกง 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 แกง
ปลาหก
อื้อ เอา รุ่นใกล้เต็มตาแล้วผมของแม่เต้ย
เต็มแล้วล่ะ
แยกกันออกเรื่อยพี่น้อง มันเห็ดออกบ่หนาปานใดครับผม
เห็ดอ่อนเด้อพี่น้อง
อ่อนแล้วเนาะ เอา ตาแม่เต้ยจะเต็มแล้วครับผม กดๆ เบิ่งแม่เต้ย
ขอนบ่บินดอกพี่น้อง แต่ว่าหากพอได้เก็บ
แม่น เอาเก็บแม่เต้ย
เก็บเล็กผสมหน่อย แม่น พี่น้องมื้อนี้
ออกน้ำงาน้ำเงือครับผม
เอา พอขอนหลายๆ ก็ได้ขอนหนึ่ง
แม่น
นี่ก็ออกน้ำงาเพิ่น
ออกน้ำงางามครับผม เร่งแม่เต้ย ระยะทางเฮาสิไปไกลเติบอยู่ครับผม หาหมาเนาะ ซ้ำพี่ซ้ำน้องมาหาได้ขาย พ่อเต้ยหาเห็ดขายครับผม
ตัวนี้คือดึงบ่ออก
อ้าว หยาบแน่พี่ อู้ย พุ่นเด้
ทางใด
พุ่น พุ่น
โอ้ ยังอยู่เนาะ
นี่แต่งามๆ เลยแม่เต้ยเอ้ยพี่ พ่อเต้ยเข้าไปใกล้บ่ได้ครับผม เห็นแม่เต้ยเขา
บ่ยังดอก ย่านเพิ่นผุ
แม่น
ถือเบิ่งก่อนพี่น้อง ซุปได้แกงได้เด้อพี่น้อง
จักหน่อยเห็ดเผิ้งเห็ดดอกออกกะอุดหนุนพ่อเต้ยได้เด้อ อยู่ตลาดเห็ดครับผม
แม่น
พ่อเต้ยบ่ไปขายไสหรอกครับ ขายอยู่แต่ตลาดเห็ดครับผม สั่งก่อนได้ก่อน จองก่อนได้ก่อนครับผม
หยุด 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 <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ตกแล้ว ตกแล้ว
พ้อกันยามเฒ่าอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด ชุดปุดพี่น้อง
เห็ดตีนปอบ
โอ้ย งามๆ เลยครับ เห็ดซุปครับ แต่ว่าบ่ทันเก็บหรอกครับผม ไปแล้วครับผม พอดีแกงเลยแม่เต้ยบาน มา มา พูด ทางพูด มา เก็บไปแต่นำพ่อเต้ยพี่ละ มา พูด แม่นเบิดพี่น้อง
แต่ดอกงามเลยเนาะ
อ๋อ พอดีแกงเลยครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ
สุดยอดแล้วพี่น้อง ได้เก็บมื้อนี้
แม่น
มาลุ้นตาสอง สิเต็มบ่ ตาแรกก็เต็มไปแล้ว
นี่ครับผม ตาแรก
บานก็ยังงามเด้อพี่น้อง
พอดีแกงครับผม
พอดีแกง พอ
แกงดีแซ่บครับผม
ผู้มัก โอ้ย สุก
เห็ด กัน เห็ดธรรมชาติครับ เห็ดใหม่ๆ ซ้ำนี่แกงแซ่บเลยครับผม หอมห่วยๆ ครับ
ยังอ่อนเนาะ
แม่น จ้า
เห็ดฝนมันก็บางแน่ล่ะพี่น้อง
แม่น เห็ดหน้าฝนบางครับผม
ดอกน้อย
เต้ยโอ้หนาดี
หมานไปเรื่อยๆมองละเล็กละน้อย
แมน
เก็บเล็กผสมหน่อย
แมน
ตาสองก็ได้
ตาสองครับผม โอ้ตาแรกพอเตยตั้งไว้พี่ครับผม เห็ดดอกใหญ่เต็งไว้เลยครับพูดแม่นเบิดได้แม่เตยพูด
พูดยังไป
มาแม่เตยเจ็บมา
โอ้ยเบิ่งนี่ยังเก็บอยู่นี่
พี่ แม่เตยเจ็บอยู่
ดอกงามแฮง
ขอนแม่เตยเห็นอยู่ข้างหลังพอเตยแห้งขักเด้อพี่น้องมา
หลากเลยทางนั้น
เดี๋ยวสิไปให้พี่ให้น้องเบิ้งครับผม ถือว่าสุดยอดครับเห็ดฝน
ดอกนาได้นี่
พอดีแกงเลยแม่เตยเอ้ยบ้านสุดยอดเลยครับผม
แม่น
ลิงๆแม่เตยลิงๆ
อู้
เขาไปทายง่ายเห็นแม่เตยง่ายมือไปได้พี่น้องมันหกครับผมข้างใน
ตาสะออน มันหกมันหกมันเข้ายาก
แม่ จ้าแม่เตยเจ้า
โอ้ ดีนะยังอยู่
มันหมานครับผม เอาตาสองพรแม่เตยคือคักใช่ครับผม
ถือว่าสุดยอดเลยได้พี่น้องนี่โอ้ยดอกเนาะค่ะเตย
สุดยอดครับผม อ้าว
มันซ่อนดอกเพิ่น
แม่น เอาช่องก็เป็นที่อู้พอดีแกงเลยพี่น้องเอ้ยบาน
แม่
สุดยอดครับผม
พูดนะ
จ้าแม่เตยเจ้า
ขาสั่นๆดึงยาก
เอาท่านี้พอเตยขอเก็บปลาน้ำนะครับผม มือลูบปลาน้ำทั้งนี้
ดึงยากแน่นแห้งพุ่นนะ
แม่น
โอ้ย
โบบินกับสุดยอดครับผม
ได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่เนาะพอได้เก็บได้เล่มไป
แม่น
ถือว่าสุดยอดแล้วเอาบ่ได้เลยตัวนี้
เจ้าครับผมเจ้าเจ้า
มันมาแล้ว
ตาสองก็ มีแววจะเต็มแล้วครับผม
มีแววละ
เจ็บไม่เตยเจ็บ มืดฟ้ามืดฝนแล้วพี่น้องเอ้ยพอเตยกันไม่เตยจะได้อ้วยแล้วครับผม ไปบ้านทั่วป่าอยู่ครับ
แต่ว่าตาสองก็
ตาสองกายจะเต็มแล้วล่ะครับผม
เกือบแล้วเนาะ <laughs> เอ้า
มืดฟ้ามืดฝนมาอีกครับผม
อวยลงแล้วเนาะย่าน
แมน
ฝนตกฝน ลง ย่านเพิ่นล่มมายังดอกพี่น้อง
แมนชั่วที่ย่างหอดรถครับผม มันหมานครับผม
อยู่ป่าอยู่เขาแห่งไปสูงเนาะ
แมน ตาสองไก่เต็มแล้วนะครับตาแรกเต็มแล้วผมครับผม
ใช่อยู่ ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่14 เมษายน พ.ศ. 2568เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะป่าเลาะเขาคือเก่าในมื้อนี้เนาะนำ เห็ดบดเห็ดขอนล่ะพี่น้องนำเห็ดบดเห็ดขอน ก็ได้เต็มสองกระตาพี่น้องได้เต็มสองตามื้อนี้เอามาสองตา
ดอกนี้ เต็มที่เลยครับนี่
เมียนตัวนี้ดอกเดียวเต็มปากกระตา
ดอกกระจิบเปิ้นอยู่ลุ่มพี่ครับผม พูด
<laughs> พอดีปกเลยเนาะ
โปกไปเลยครับผม
เห็ดซุปพี่น้องดอกเดียวต้นได้หันกับทั้งไตก็สิมีแต่เห็ดอ่อนเนาะ
นี่แกงเลยครับ
ก็จะได้รุ่นนี้หมดเห็ดแกง กะมานอยู่พี่น้องว่าแต่สีใด ใส่ถุงมีเฮอีก ถึงแม้ว่าสิขอนสิบ่บิน แต่ก็ยังพอได้เก็บเนาะพ่อเต้ย
แม่น
พอได้เก็บไปมันก็บ่คือเห็ดหน้าหนาวเนาะ เห็ดหน้าหนาวนี่เพิ่นสิออกนะ แล้วก็ออกทั่วขอนนี่ เพิ่นสิออกเป็นหม่องเป็นบ่อนพี่น้อง ออกขอนละเล็กละน้อยเนาะ มื้อนี้
แม่น บ่อนเลาะบ่อนทั่วอยู่พี่น้อง ฝนสิมาแล้วครับ แม่น ผู้รับเหมาสิมาต้องลงครับผม
มืดแล้วก็เลยอวยลงหารถเนาะในมื้อนี้
แม่น
กะหมานคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกทุกหม่องบ่อนเด้อพี่น้อง ทุกๆคอมเมนต์ละพี่น้อง เมื่อคืนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เมื่อวานบ่ได้ตอบคอมเมนต์ทวงทันเนาะ ก็ขอโทษขออภัยทุกๆท่านละพี่น้อง เพราะว่าไฟดับ
ครับผม
คลื่นเน็ตก็บ่มีพี่น้อง คลื่นโทรศัพท์ก็บ่มี ก็เลยบ่ได้ตอบคอมเมนต์ สำหรับมื้อนี้ก็หมานพี่น้อง ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม